สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปทั้ง รีวิว และก็ อธิบายขั้นตอนการเดินทางกลับจากต่างประเทศสำหรับคนไทยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะต้องทำการลงทะเบียนกับเว็บของสถานทูตนะคะ โดยจะหาเว็บไซต์ได้จาก www ของสถานทูตโดยตรงนะคะ พอเข้ามานะคะหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ 1นะคะกรอกชื่อและนามสกุลของเรา ลงไปให้ถูกต้องนะคะ อันที่2ก็จะเป็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิด หมายเลขหนังสือเดินทาง หมายเลขบัตรประชาชน กรอกให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลย การนับถือศาสนา เมืองที่พำนักอยู่ในเกาหลี ที่อยู่ในเกาหลี เบอร์โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้ในเกาหลีนะคะ นี่สำคัญมากเลย หรือบัญชีอีเมล ที่อยู่ในประเทศไทยเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถกรอกเบอร์ที่ ติดต่อได้ หรือว่าจะเป็น เบอร์ครอบครัวก็ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าไม่มีซิมการ์ดอยู่ที่ประเทศไทยในขณะนี้ ต่อมาเป็นผู้ที่สามารถติดต่อได้ในประเทศไทยจะเป็นญาติครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นเบอร์ติดต่อญาติของคนที่ใส่ชื่อข้างบนนะคะ วันที่เดินทางกลับไทยนะคะคือ วันที่ ไม่ใช่วันที่สิเป็นเดือนที่คุณต้องการกลับไทยแต่ในตอนนี้นะคะมีให้เลือกถึงแค่เดือนธันวาคมเท่านั้นนะคะต่อมาจะเป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องการเดินทางกลับไทยนะคะ ส่วนมากจะเป็น ป่วยหนักหรือตั้งครรภ์ หรือว่าจะเป็นนักศึกษานะคะที่ได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับ ก็จะส่ง เป็นใบรับรองแพทย์สำหรับผู้ป่วยหนักหรือว่าตั้งครรภ์นะคะ ส่งได้ที่สถานทูตเลย หรือว่าจะเป็นการส่งอีเมล ส่งทางไลน์นะคะ สามารถติดต่อพูดคุยกับสถานทูตได้เลย สำหรับตัวหนูนะคะใช้เป็นเหตุผลนักศึกษานะคะ เพราะว่าต้องเดินทางกลับด่วนเพื่อที่จะไปเข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของทางมหาลัยนะคะ จึงจำเป็นต้องเดินทางกลับ เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าคิวของหนูยังอยู่ไกลอยู่เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นคำอธิบายเหตุผลก็คือเหตุผลที่เราต้องการเดินทางกลับเร็วนะคะ ต่อมาในข้อ 6 นะคะ ก็คือติ๊กช่องว่างให้ตรงกับความเป็นจริง คือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอุณหภูมิต่ำกว่า 37.5 ไม่มีอาการไอน้ำมูกเจ็บคอหอบหืดอย่างใดนะคะ ต่อมาจะเป็นโรคประจำตัวอาหารยาที่ ใช้เป็นประจำนะคะ กรอกลงไปได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ประวัติการแพ้ยาแพ้อาหาร ประวัติการเข้ารับการรักษา ใน โรงพยาบาลช่วง 2 เดือนก่อนเดินทางนะคะ ถ้ามีก็ใส่ลงไปตามความเป็นจริงเลย ต่อมา ข้าพเจ้ายินยอมกักตัว 14 วันของ ตามที่รัฐจัดสรรให้นะคะ ก็ติ๊กยินยอมไปก่อนนะคะ ต่อมาเป็นสถานที่กักตัว ถ้าเป็นของรัฐนะคะ ก็ติ๊ก SQ ค่ะ แต่ถ้าเป็น ของที่เราจ่ายเองนะคะ ก็จะเป็น ASQ นะคะ ตอนนี้ก็จะมีทางเลือกให้นะคะ เป็น ASQ สำหรับคนที่รอคิวนานเกินไปนะคะ และมีความจำเป็นต้องเดินทางกลับ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ข้าพเจ้ายินยอมให้สถานทูตเก็บรวบรวมข้อมูลก็ยินยอมไปค่ะ ต่อ แล้วก็กดส่ง ทีนี้ก็จะรอประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ คิวของเราก็จะขึ้น ก็มาตรวจสอบคิวได้ที่เว็บนี้นะคะ โดยกรอกบัตรประชาชน เลขหนังสือเดินทางนะคะ กรอกให้ถูกต้องนะคะ คิวก็จะขึ้นมาเลยค่ะ พอถึงวันเดินทางนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเช็คอินนะคะ เราก็ต้องไปตรวจสุขภาพที่ Medical Center ที่สถานทูตแจ้งไว้ แล้วก็ไปรับใบรับรอง จากทางสถานทูต ซึ่งจะมีเคาน์เตอร์ตรงข้ามกับเคาน์เตอร์ที่เราเช็คอินอยู่นะคะ เป็นพนักงานสถานทูตมา แจกใบรับรองนะคะ กลับไทยแล้วนะ บ๊ายบาย หลังจากผ่านส่วนของตม.เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเดินมาที่ ลาวน์ของโคเรียแอร์นะคะ เพื่อ นั่งพักรับประทานของว่างนะคะ เพื่อรอขึ้นเครื่องนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเงียบมากๆเลยค่ะ ก็จะมีคนอยู่ประปรายนะคะ ส่วนมากจะเป็นคนเกาหลีนะคะ อาหารก็จะมีไม่มากค่ะ มีเป็นพวกสลัด น้ำดื่ม ราเมน นม นี่นะคะ รอขึ้นเครื่องแล้ว ไปกันเลย ด้วยความโชคดีนะคะ ในรอบนี้คือ มีคนจองชั้น Business Class นิดเดียวค่ะ เรียกได้ว่านิดเดียวจริงๆ 1 คนค่ะ เป็นคนเกาหลีแล้วก็หนู 1 คนนะคะ ก็เลยโชคดีสามารถเลือกที่นั่ง ในชั้นของ First Class เพื่อที่จะนั่งได้นะคะ ถือว่าเป็นโชคดีมากๆ ไม่มีคนเลย เหงามาก
손님 여러분, 지금부터 기내 안전을 위한 안내 말씀 드리겠습니다. 휴대 수화물은 좌석 아래와 머리 위 선반에 보관해 주세요.
ต่อมาเมื่อเครื่องลงจอดที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมายืนรอต้อนรับตั้งแต่ทางออกจากเครื่องเลยค่ะ ไปจนถึง จุดตรวจเอกสารนะคะที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ก็จะมีการตรวจว่าเรามีเอกสารครบตามที่แจ้งไว้ไหมนะคะ ก็จะมีการแยก SQ กับ ASQ นะคะ อย่างชัดเจนก็จะมีการเช็ควัดอุณหภูมิ จากนั้นก็ผ่านตม.ไปรับกระเป๋า และเดินทางไปขึ้นรถบัสเพื่อไปโรงแรมกักตัวเลยค่ะ ในส่วนของโรงแรมกักตัวนะคะ นัดก็ได้เป็นที่ Aroma Bangkok Center นะคะ สภาพห้องก็หรูหราอย่างที่เห็นค่ะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะคะ มีน้ำยาล้างจาน ผงซักผ้ากระมัง แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แชมพู สบู่ ครีมนวด น้ำ มีอุปกรณ์ทำความสะอาดให้ มีไดร์เป่าผม มีกาต้มน้ำนะคะ มีให้ครบครันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นกฎระเบียบแล้วก็ เมนูอาหารสำหรับ 14 วันในการกักตัวนะคะ และนี่ก็จะเป็นอาหารตัวอย่าง ที่นัดเข้ามากักตัวนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ อร่อยสุดๆขอบอก สำหรับคลิปนี้นัทก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ